รถมันติดอ่ะเดินไปดูท้ายดิรถมันติดอ่ะ มันแปดโมงแล้วดูเวลาดิป๋าใส่นาฬิกายี่ห้ออะไรน่ะแปดโมงแล้วน่ะ โอ้ยเขาปล่อยแปดโมงกันทั้งนั้นแหละ เอาไม่ไปก็จอดอยู่นี่แหละผมอ่ะติดก็ติดอ่ะ ติดก็ติดครับผม โอ้ รอร้อยเวรร้อยเวรอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมันก็พอดีเนี่ยแปดโมงดูดิครับดูดูดูเวลาดิกี่โมงแล้ว มันเห็นเกียรตัวยังไงพวกผมตามเวลา พวกผมวิ่งงานตามเวลา
หน้าในคลิป
พวกผมไม่ได้มีเวลาว่างมายืนเฝ้าใคร เออ ทำงานนะไม่ มารอร้อยเวรอะไรร้อยเวรกินอะไรอ่ะ
ตอนนี้แปดโมงสี่นาทีฮะ ยังไม่ปล่อยเลย หนามาตาครับ
ด้วย
รถก็ติดยาวไปหมด
ขวางทางจราจรเขาปิดยาวเลยนะเห็นไหม